หนัง Godzilla King of the Monsters ถูกเสนอชื่อชิง Razzie Award ด้วยนะครับ ในสาขาหนังรีเมคหนังภาคต่ออยู่ในหมวดเดียวกันนะ ซึ่งใน Twitter เนี่ยก็เกิดถกเถียงกันมากว่าหนังนี้เนี่ยสมควรได้รับการเสนอชื่อจริงหรือ เพราะเราก็รู้ว่า Razzie จริงๆ Razzie มันก็เป็นรางวัลที่ไม่ได้ take serious เนาะจะอยู่มาให้กับหนังแบบหนังห่วยก็จริง แต่ส่วนใหญ่คือหนังห่วยที่ว่าคือหนังห่วยที่มีชื่อเสียงไง และด้วยความที่กระแสของ King Monster มัน drop กว่าภาคที่แล้วพอสมควร แต่แฟนๆส่วนใหญ่บางคนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่หนังอันนี้ชิง ซึ่งส่วนตัวผมเข้าใจที่มันชิง เพราะว่าหนังเนี่ยทั้งทำรายได้ แล้วคำวิจารณ์เนี่ยมัน drop จากภาคแรกเห็นได้ชัดมากๆนะครับหลังจากที่ตัวอย่างอ่ะโอ้โหคน hype กันเยอะมาก เพราะตอนโปรโมทนี่คือหลายคนคาดหวังว่านี่น่าจะเป็นหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรองจากมาเวลเลยก็ได้นะครับในตอนเวลานั้น และผลลัพธ์ออกมาก็คืออ่ะแฟน Godzilla ชอบเว้ยแต่ว่านึกออกไหมคนที่ไม่ใช่แฟนกับนักวิจารณ์โดยรวมเนี่ยเขาไม่ได้ชอบกัน จึงไม่แปลกที่มันชิงรางวัลนี้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ชิงรางวัลใหญ่ไงอย่างพวกอะไรหนังยอดแย่เลย อันนี้แค่หนังภาคต่อยอดแย่ เพราะส่วนตัวผมก็เป็นแฟน Godzilla ก็จริง แต่ผมเองก็ดูหนังคุณภาพด้วย และก็ต้องบอกตามตรงว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย part คนแย่มาก part คนน่ารำคาญสุดๆนะครับ